โอ้ยทำไมต้องใกล้ขนาดนี้เนี่ย เขาอยากดูด้วย นี่ ว่าแต่แผนของพี่บิวเนี่ยเป็นยังไงล่ะคะพี่บิวค่ะ จริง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 โอ้ย จะมาเซ็กซี่อะไรตอนนี้เนี่ยก็จะให้หนูมาเล่นเป็นแฟนใช่ไหมล่ะแล้วหนูก็ต้องซ้อมก่อนสิ พี่หนูถามจริงเหอะมีผู้ชายมาชอบเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน นี่พูดตรงๆนะพี่นะ อย่างพี่นะหน้าตาบุคลิกนิสัยไม่มีอะไรดีสักอย่างแล้วนี่มีผู้ชายเนี่ยเขามาหน้ามืดตามัวหลงชอบพี่บิวเนี่ยก็คบไปเถอะค่ะ
นางนิด
เอาเป็นว่าแกเล่นให้เนียนๆแล้วกันนะอันนี้อันนี้
น้องบิวครับ
อย่าบอกนะว่าเป็นคนนี้ว่าทำไมพี่บิวไม่ยอมคบพี่บิวเนี่ยไม่อยากรักผู้เยาว์ใช่ไหมคะไม่ใช่คนนี้
เออน้องบิวครับเห็นอาม่าหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นเลยค่ะพี่โต
อ๋อครับ
สวัสดีครับพี่โต
เออดูไหม
สวัสดีครับพี่โต โอ้ โหนี่เบรกไม่บอกเนี่ย
พี่โตครับเอาไก่จ้อสามไม้ครับ
สามนะ
ครับ สวัสดีครับน้องบิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่บอกว่าเป็นสามคนนี้ วิคิดสภาพสามคนนี้มารุมจีบพี่บิวนะมันกล้าต่อซากหมาเน่าเลยอะ นั่นนี่ โอ้โห
เออพี่พี่คะ
ครับ
บิวจะแนะนำให้รู้จักค่ะ นี่นิดหนึ่งค่ะแฟนบิวเอง
นี่น้องน้องบิวชอบผู้หญิงด้วยกันเหรอครับ เอาแล้ว กับน้องเหมาที่ว่าชอบกันล่ะครับ
นี่นิดหนึ่งกับพี่บิวเนี่ยรักกันมาตั้งยี่สิบปีแล้วนะคะ
อ้าวแล้วตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเก้าค่ะ
เอ้า แล้วเราจะรักกันมายี่สิบปีได้ไงอะครับ
อ๋อก็รักกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วไงคะพี่
เออเดี๋ยวบิวขอตัวสนิทกับแฟนกันนะคะ
นางนิดพูดมากแบบนี้เดี๋ยวก็โดนจับได้ก่อนจะหลอกให้จ่อยหรอก
น้องหมอครับน้องหมอ เอาน้ำส้มสามขวดครับ
ได้ครับ
นี่ไอ้จ่อย ฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ นี่นิดหนึ่งน้องเขาเป็น
เพื่อนสนิทค่ะ ชื่อจอยเหรอคะ ชื่อเพราะจังเลยอะค่ะ
เอ้า นายจะไปทำอะไรก็เรื่องของนายสิ เอาไปสิ
ก็จะไปอยู่เนี่ย เฮ้ยแกเห็นอาม่าผมเหรอ
นางนิดแกทำอะไรของแกเนี่ยเสียแผนหมด
มาแล้ว
มาเรียนร้านแล้วครับ หยิบเลยครับ
ไอ้เงาลูก
แกต้องได้เป็นแฟนฉันสิ ก็ตามแผน นิดหนึ่งต้องเป็นแฟนพี่บิว แต่ตามหัวใจของนิดหนึ่ง นิดหนึ่งอยากเป็นแฟนพี่เขา พี่จ่อยคะ พี่จ่อยมีแฟนหรือยังคะแล้วพี่จ่อยชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
เออคุณนิดหนึ่งครับทำไมถึงถามผมแบบนี้ล่ะครับก็คุณนิดหนึ่งเนี่ย เป็นแฟนอยู่กับคุณบิวไม่ใช่เหรอครับ
ที่รัก เราเลิกกัน เลิกแล้ว
อ๋อ
นิด นิดแกล้งพี่ใช่ไหมนิดทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไง นิดเอาพี่ไปไว้ที่ไหนอะ
ชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยค่ะแต่นี่ นี่จะอยู่ที่นี่ค่ะ
นิด นิด
มานะคะ
น้องน้องเหมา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  น้องเหมาครับพี่ว่าสองคนนั้นน่ะไม่ใช่แฟนกันหรอก ลักษณะน้องบิวอ่ะจะลองใจน้องเหมา
หน้าตาดีหน้าตาดี
อย่ามาทำเป็นมีน้ำตาเพื่อมาต่อรองหัวใจ
ตกลงว่านี่ มีเรื่องอะไรกันเหรอครับเนี่ย
คือแบบว่าพี่บิวอะค่ะเขาให้นิดหนึ่งอะมาแกล้งเป็นแฟนเขา แต่ใจจริงของนิดหนึ่งนะคะนิดหนึ่งอยากเป็นแฟนพี่ค่ะ
อ๋อ <laughs> ที่แท้คุณบิวนี่ก็แกล้งลองใจผมนี่เองเหรอครับ
นางนิด มาเคลียร์กับฉันเลย
แกทำอะไรเนี่ย เสียแผนหมดแล้วมันจะเสียแผนตรงไหนเจ๊จะลองคิดดูนะถ้าหนูและเป็นแฟนพี่เขาพี่เขาจะเลิกวุ่นวายกับเจ๊ เอ๊ะตามที่เจ๊คิดไว้ตั้งแต่แรกเป๊ะ
แกทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ หรือว่า พี่จะชอบเขา
เปล่าไม่ได้ชอบ
พูดแล้วนะ งั้นนิดหนึ่งอีก อ่า ไม่สวย เดี๋ยวนิดหนึ่งต้องไปเสริมสวยก่อนนะเดี๋ยวนิ่งไปบอกเขากันนะ พี่คะเดี๋ยวนิดหนึ่งมานะคะพี่จ่อยรอนิดหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ